นี่ที่บ้านรูปเขาร้องเพลงนี่คุณแสงระวีนอนที่บ้านที่นอนสีชมพูเหรอคุณ
ถ้าเกิดว่าคุณแสงระวีไม่มีธุระที่ไหน ผมฝากดูแลไอ้เสือมันด้วยนะครับ
คุณแสงระวีจะไปธุระที่อื่น
มันคงจะดีใจถ้าเกิดมันฟื้นขึ้นมาแล้วเจอคุณ
ร่วมสนุกกับละครนักสู้พันข้าวเหนียว
นี่ครับ
ชิงรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอ สัปดาห์ละหนึ่งคัน
ได้ ฉันจะช่วย
คำถามและคำถามแสงระวีคำคำถามแสงระวี แสงระวีคำถามอะไรให้
อุ้ย
เสือหาย
พี่เคน
พิมพ์ เอ็น หนึ่ง
ทำอย่างนี้อยากตายเหรอ
สวยพิมพ์ เอ็น สอง ลืมตัวพิมพ์ส่งส้มตำส่ง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่าบริการครั้งละสามบาทประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายละคร
ไม่เสือ
นี่รูปภาพไอ้บักเสือนอนอยู่ที่บ้านมีอาการไม่สบายเห็นกรอบรูปรถมอไซค์ที่บ้านเหรอรถ
ไม่เสือ
รถ รถมอไซค์เวสป้าเหรอ
ติดกับพวกแก
นี่รูปภาพไอ้คุณมาลิโดนคนร้ายจับตัวเหรอนี่เขาจับไปเป็นตัวประกันเหรอคุณมาลิถูกคนร้ายจับตัวประกันเหรอถูกโจรผู้ร้ายจับเป็นตัวประกันเหรอนี่รูปภาพลิงลมพวกคนร้ายชื่อหมีควายกับเห่าดงเหรอชื่อหมีควายเขาอยู่
เดี๋ยวก็ได้ฟันเธอหรอก
นี่คือสองคนร้ายคือหมีควายเห่าดงเหรออยู่
ใจเย็น
อยู่ที่บ้านข้างนอกเหรอ
ๆเรา
มีพวกคนร้ายคือไอ้สอนเหรอเป็นกลุ่มคนร้ายเหรอกลุ่มแก๊งคนร้ายเหรอกลุ่มคนร้าย
เหรอ
คุณฮลิโดน
ทำให้ข้าโกรธจะดีกว่าไอ้เหาดงอย่าเข้ามานะเว้ย
นี่รูปภาพไอ้บักเสือมันอยู่โรงพยาบาลโดนพวกไอ้ส้มถูกคนร้ายจับตัวประกันเหรอเขาอยู่ที่ตึกคอนโดเหรอโดนจับตัวเหรอโดนคนร้ายจับเป็นตัวประกันเหรอจับ
ไม่งั้นข้าหักแขนนางนี่จริงๆด้วย ถ้าแกทำให้ส้ม
จับตัวประกัน
ผมอยากจะชวนคุณแสงระวีอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะครับ
ช่วยคุณแสงวี
นี่ ครับพี่สอน
นี่รูปภาพคือหมีควายคือโจรผู้ร้ายชื่อหมีควายอยู่กับกำนันฉ่ำกับไอ้สอนที่
เฮ้ย เองคนเดียวอะ รับมือมันไม่ไหวหรอกเว้ย
ที่ตึกบ้านเหรอสองคนร้ายคือเห่าดงกับหมีควายเหรอสองคนร้ายชื่อหมีควายเห่าดงเหรอ
สอน พ่อไม่อยากเห็นมันมารกหูรกตาพ่ออีก
นี่คือคนร้ายชื่อไอ้สอนกับคนร้ายชื่อฉ่ำอยู่ที่บ้านเหรอ
พาคนของเราไป จัดการมันซะ ล้างบางมันให้หมด
กำนันฉ่ำเป็นคนร้ายทั้งทั้งไอ้สอนทั้ง
ใครที่คอยช่วยเหลือมัน
กำนันฉ่ำเขาอยู่ที่บ้านเหรอ
จัดการอย่าให้เหลือ
หลังบ้าน
ครับพ่อ
นี่รูปภาพไอ้หมีควายกับเห่าดงอยู่ที่บ้านเหรอข้างบนใครเดินคือผู้พันอำนาจเหรอ
ไม่ต้อง แค่จัดการกับไอ้นักสู้ขี้ขลาดตา
คือคือใครคือโจรชื่อผู้พันกับลิงลมเหรอเดิน
เป็นจังไหนเนี่ย
นี่ไอ้บักเสือโทรหาใคร
เกิดอุบัติเหตุโรงงานแถวนี้บ่
เขาโทรหาผู้กองสิงห์เหรอ
นี่น้องพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงค่ะ
พูดจริงค่ะ นี่รูปภาพไอ้คุณแสงระวีโทรหาใคร
ฮะ มีเหตุปล้นโรงงานผลิตสารเคมีเหรอ ได้ จะรีบไปเดี๋ยวนี้
อันนี้ไปนี่คุณแสงระวีเตรียมจะไปไล่ล่าคนร้ายไล่ล่าคนร้ายเหตุเพลิงไหม้โรงงานโรงงานร้างเหรอนี่รูปเจ้าหน้าที่กู้ภัยมี มีคนร้ายชื่อลิงลมสองลิงลมเหาดงมีผู้ร้ายชื่อลิงลมถือถังแก๊สระเบิดเหตุการณ์โรงงานโรงสีมันวางระเบิดมีพนัก เจ้าของโรงสีเสื้อสีชมพูมันหนีอพยพเลยมันหนีอพยพเพราะเกิดเพลิงไหม้เดี๋ยวคุณแสงนี่พนักงานโรงสีเขาหนีเขาหนีกระเจิงในรถพยาบาลเขามาช่วยนี่คือไอ้บักเสือเขาหนีพนักงานโรงงานพนักงานโรงงานมาหยุดโรงพนักงานโรงสีมีคนร้ายสองคนมีหมีควายเห่าดง อีกคนนึงเขาให้ถังดับเพลิงเอามา จะเอามาดับไฟ จะเอามาซุกระเบิดเหรอนี่ นี่ยามไปตามหาคนร้ายที่โรงแรมเหรอนั่นไงโดนยิงแล้วโดนยิงเจ้าของโรงแรมตายเลย ใครยิงโดนออกอากาศกันอัคคีภัยเหรอนี่คือสองคนร้ายมีควาย พนักงานกำลังจะช่วยจับนี่มีรถตู้ของคนร้ายจอดอยู่หน้าโรงสี
ให้ฉันจัดการสั่งสอนมันไหมพี่สอน
นี่รูปภาพไอ้สอนกับคุยกับเหาดงเหรอคุยกับหมีควายเหรอคุยกับผู้ร้ายชื่อหมีควายเหรอ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ เอาไว้ฉันจัดการนักสู้มันข้าวเหนียวได้เมื่อไหร่ มันไม่รอดแน่
คนร้าย
ไป
ไปคนร้ายกับไอ้สอนก็ไอ้สอนไปรถตู้ของคนร้ายเหรอไปรถตู้ของเหาดงเหรอ นี่ไอ้สอนนั่งรถตู้ไปกับคนร้ายไปกับหมีควายเหาดงเหรอนี่พนักงานโรงแรมที่เข้ามาช่วยคนร้ายเขาถูกยิงนอนอยู่ข้างในนู่น
แย่แล้วครับผู้กอง ผมเพิ่งได้ข้อมูลจาก
ไปช่วยตำ
นี่อันตรายนะครับ
เนี่ยอันตรายครับ
ผมว่าผู้กองควรรีบออกไปจะดีกว่า
ผมว่าผู้กองออกไปดีกว่านี่ผู้กอง พยายามจะเหมือนเป็นคนร้ายเหรอ นี่รูปภาพโรงงานมีก๊าซพ่นก๊าซพิษระเบิดเหรอพวกคนร้ายเขาไปแล้วสอง นี่รูปภาพคือ นี่รูปภาพใครอุ้มหมวดรถที่นี่เขาอุ้มคุณแสงระวีอยู่ที่โรงงานเกิดเพลิงไหม้เหรอ เขามีภาพสะเก็ดเวลาระเบิดด้วย
ตาดูให้ทั่วนะหมู
ครับด้วยทั่ว
ถ้ามีอะไรผิดสังเกต
นี่รูปภาพไอ้จ่าเพิ่มกับจ่าพลาดมาหาหมอมาอยู่โรงพยาบาลดูอาการให้คุณแสงระวีเหรอที่โรงพยาบาลเหรอนี่เขามาตอนเข้าโรงพยาบาลตอนดึก
รีบแจ้งผู้กองทันทีแต่นักสู้ข้าวเหนียวมันจะโผล่มาที่นี่เหมือนที่ผู้กองคิดเหรอจ่า
เรื่องที่พี่เสือไปช่วยคนวันเนี้ย
ๆนี่คือนี่คือไอ้ส้มอยู่บ้านเหรอ
มีนักข่าวนั่นอยู่ในเหตุการณ์ด้วยงั้นเหรอ
มีเหตุการณ์โรงงานรับโรงพนักงานโรง
โว้ย
นี่คือเขามาอยู่ไอ้ส้มอยู่บ้านกับผู้ร้ายชื่อไอ้สอนเหรอนี่คือ
ไอ้บักเสือ มันหนีไปได้ไงวะ
นึกว่าร่างกายของมันจะทนสารพิษพวกนั้นไม่ได้แล้วก็เสร็จเรา
สองคนร้ายชื่อเหาดงกับหมีควายเขาอยู่เหรอ
แต่นี่มันกลับเฉย
นี่มันกลับเฉย
แสดงว่าพลังพิเศษของมันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆถ้าจะเล่นงานมันเนี่ย
พิเศษ นี่คือภาพไอ้สอนอยู่บ้านกับผู้ร้ายชื่อเหาดงกับหมีควายเหรอคนร้ายชื่อ
พวกเราคงจะต้องประเมินมันใหม่แล้วครับพี่สอน เอ็งหาว่าข้าคิดน้อยงั้นเหรอเออ
อาน้อย
เปล่าครับ
เอาครับ นี่รูปภาพคือคนร้ายชื่อเหาดงกับหมีควายกับไอ้สอนอยู่ที่บ้านรวยเหรอ
ข้าไม่จองเวรเองแน่
ใครจะจอย
บักเสือ
มีแน่บักเสือ นี่เขามาอยู่โรงพยาบาลเหรอตอนดึกๆคุณหมอเดินเหรอเห็นหมอโรงพยาบาลเดิน
จับ
หัวหน้า
นี่หมดรถแล้ว
การของคุณแสงระวีเป็นไงบ้างคะ
นี่เป็นกับละครวันที่
โชคดีที่ได้สู้พันข้าวเหนียวหยุดวิกฤตที่โรงงานนั้นได้ทัน
นี่รูปภาพไอ้หมวดรถกับใครเขามาอยู่ที่
ไม่งั้นแสงระวีไม่รอดแน่
เขามาอยู่แถวบันไดหนีไฟที่โรงงานเหรอนี่
ดูเหมือนหัวหน้าจะเป็นหนี้นักสู้พันข้าวเหนียวอีกครั้งนะคะ
ฮอนด้าคลิกไอสัปดาห์ละหนึ่งครั้งคำถามแสง
อ๋อ แล้วข่าวที่คุณได้มาล่ะ
คำถามแสงระวีทำอาหาร
เป็นอย่างที่หัวหน้าสงสัยไม่มีผิดเลยค่ะ
อะไรให้ ให้เสือ ให้เสือทาน
ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ
กินเองเลย
แต่เป็นการก่อวินาศกรรมใช่ไหม
ภาพกินอาหารส้มตำ
ใช่ค่ะ
แล้วมีสารเคมีถูกขโมยไปเยอะไหม
คำถามที่หมายเลขสี่เจ็ดเจ็ด
ถ้าพวกนั้นเลือกที่ไหนสักเขตในกรุงเทพ
เขตในกรุงเทพเรียกหมวดรถถึงเขตกรุงเทพ
ที่นั่นก็จะไม่มีสิ่งที่มีชีวิตเหลืออยู่เลยค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสายละครในวันจันทร์หน้า
ผมสงสัยว่าเรื่องนี้ ต้องผูกพันกับพวก
นี่คุณแสงระวีเปิดกล้องเอาที่บ้านเปิดอยู่โรงพยาบาลยันฮีเหรอแถวเจ็ดเหรอนี่
คุณแสงระวี
โรงพยาบาลยันฮีเหรอนี่คุณแสงระวีมาแถวโรงพยาบาลยันฮี
เนี่ยจึงจะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะ
จากโรงพยาบาล
ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ดิฉันขอตัวก่อนนะคะนี่คุณ
แต่ผมไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆนะครับ
นี่ภาพเขาอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีเหรออยู่โรงพยาบาลยันฮีเองเหมือนรถอยู่ห้อง อยู่คนละห้อง
กองคะ
แยกห้องเลย
อย่า
นี่เห็น
แม้แต่จะคิดนะคะผู้กอง
นี่ นี่รูปภาพไอ้ นี่ผู้ภาพไอ้ผู้กองสิงห์กับอยู่โรงพยาบาลเห็นปืนของผู้กองสิงห์ซุกซ่อนใต้ใต้หมอนใต้หมอนผู้คุณใต้หมอนโรงพยาบาลยันฮีเหรอ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น มอบตัวซะเงินห้าสิบยกมือขึ้น
เพื่อช่วยคน
ต้องช่วยคน
ไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง
ไม่ทำเพื่อชื่อเสียง
ฉันก็ไม่ได้จะเอาคุณไปสร้างชื่อเสียงนี่คะ
เอาคุณไปช่างชื่อเสียง
ฉันว่าเขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคติไม่ดีที่มีต่อคุณเนี่ย
แล้วถ้าจะเปลี่ยนทัศนคติให้ดี
ให้มันลดน้อยลงแล้วล่ะค่ะ
ลดน้อยลงครับ เก็บระเบิด
มีอะไรเหรอคะ
ผู้กองสิงห์กำลังมา
ผู้กองสิงห์มันส่งการโทรมาหา
เขาจะมาจับผม
พี่สิงห์ไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ
พี่สิงห์ไม่ทำอย่างนั้น
ทำแน่ คนอย่างผู้กองสิงห์ ความถูกต้องมาก่อนเรื่องอื่น
ความถูกต้องก่อนใช่ไหม นี่รูปภาพไอ้ผู้กองสิงห์ ผู้กองสิงห์อยู่โรงพยาบาลยันฮี
ผมจะเข้าไปดูก่อน
คืนนี้เวลาตีสองชม
พวกคุณคอยดูทางเอาไว้
ไซนาทาวทูเลดี้กอฟนี่รูปภาพไอ้ผู้กองสิงห์กด safety ปืนจะเอาปืนไปไปมอบตัวยิงอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ
พี่สิงห์มีอะไรเหรอคะ
เอาปืนไปยิงคนร้ายหลังโรงพยาบาลเหรอนี่หลังโรงพยาบาลยันฮีเหรอแถวห้องพิเศษ ตอนดึกๆไอ้เสือนอนคนละห้องไอ้ผู้กองสิงห์นอนคนละห้องกับคุณแสงระวีนอนแยกห้องเหรอ
พี่สิงห์คะ
พี่สิงห์ครับ
มีอะไรกันแน่คะ
แล้วสู้พันข้าวเหนียวมาหาน้องใช่ไหม
นี่เขามาอยู่โรงพยาบาลยันฮีเหรอนี่โรงพยาบาลยันฮีที่มีศูนย์ออกซิเจนบริสุทธิ์เหรอศูนย์อัด
เพลงก็เพราะออก เล่นเอาเฮียเคลิ้มไปเลยนะ
นี่ ภาพไอ้
ถ้าไม่ทำเนี่ย
ไอ้ส้มเขาอยู่กับผู้ร้ายเสียเสียคือคนร้ายอยู่ที่บ่อนงานเหรอ
ผู้จัดการก็ไล่ส้มออกสิคะ ทางเหมือนถูกบังคับ
อยู่ที่บ่อนงานเหรอนี่บ่อนขับเหรอ
ส้ม
นี่รูปภาพไอ้ผู้ร้ายเสีย
ออกมานะ ออกมาดีๆอย่าใช้กำลังนะเว้ย
รูปภาพไอ้ส้ม ไอ้คนร้ายชื่อเสียนี่ไอ้เสียเป็นคนร้ายอยู่ข้างในเหรอเสียเป็นโจรผู้ร้ายเหรอ นี่ไอ้ลิงลมมาดักคนร้ายมาดักเสียคือคนร้าย
อย่าด้วย
ไอ้ผู้ร้ายชื่อลิงลมถูก
ผู้พันขอความร่วมมือกับเอง
เสียดักล่อเหรอ ไม่ไหนไม่รอดหรอกลุงโจรชื่อลิงลมถูก
สมควรโดนเช็คบิล
เฮ้ยขำหัวเราะแล้วโจรชื่อลิงลมกับเสียเหรอโดนต่อยเสียแล้ว นี่ผู้ร้ายชื่อลิงลมไปบีบคอเสียเหรอไปบีบคอผู้ร้ายชื่อ
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีอะไร นี่ภาพคือคุณธงไทยเหรอ
เอ่อ เรื่องสู้พันข้าวเหนียวนะ
คือลุงธงไทยคุยกับคุณแสงระวีที่บ้านเหรอ
แสงระวีลองพยายามดูก็แล้วกัน ถ้าพอจะมีช่องทางติดต่อเขาได้แล้วก็ช่วยติดต่อให้พ่อที
มีช่องทางติดต่อเขาได้
ได้ค่ะ
นะครับ
ลูกจะพยายาม ค่ะหัวหน้า
ข้างหัวหน้า
คุณแสงระวีติดต่อนักสู้พันข้าวเหนียวได้ยังคะ
ติดต่อนักสู้เป็นข้าวเหนียว
ไม่กี่คืน
นี่รูปภาพคือคนร้ายชื่อไอ้สอนอยู่ที่ไหน
ถึงลูกอ่อนปวกเปียกกันแหละจ้ะ
แก
อยู่ที่โรงงานร้างเหรอโดนไอ้มาลีจับตัวเหรอที่ตึกคอนโดที่เป็นห้องร้างเหรอนี่โดนคุณมาลีเขาอยู่โรงงานร้างนี่เห็นอะไรนี่ไอ้ นี่ไอ้คุณมาลีจะเอามีดไปแทงคอไอ้สอนเหรอไปแทงคอคนร้ายชื่อไอ้สอนในมือของคนของผู้เสียหายเขามีมีดด้วย
อย่าให้ ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่มีอะไรนะ
ฉันแค่ไปถามที่ซ่อนบักเสือจากนางมะลิ
นี่คือใคร ไอ้มาลีเขาอยู่ที่ห้อง
มันโดนไปสักขนาดนั้นมันยังไม่ปริปากพูดสักแอะ
จับตัวเหรออยู่ที่บ้านร้างเหรออยู่กับกำนันฉ่ำเหรอกับคนร้ายชื่อฉ่ำเหรอสองคนร้าย
และเอง จำนวนมากจากเงื้อมือของพวกมัน
จำนวนมากแค่ไหน
พี่เสือ
พี่เสือ
นักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้
นี่รูปภาพคุณแสงระวีไม่รถเก๋งฮอนด้าแจ๊สเหรอนี่คุณแสงระวีจะไปไหนขับขับฮอนด้าแจ๊สเหรอของ ขับเก๋งแจ๊สนี่รูปภาพคือคนร้ายชื่อเหาดงหมีควายเขาจะให้ข้าวกินนี่เขามาอยู่ที่ห้องร้างเหรอห้องนอนร้างๆเหรอที่บ้านร้างเหรอ
นักสู้พันข้าวเหนียวว่าข่าวที่ได้ยินมาเนี่ยไม่ผิด
ไม่ผิดแน่ครับ
ว่าข่าวที่ได้ยินมาไม่ผิด จะลัง นี่ใครนั่งรถคือไอ้บักไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวไอ้เสือกับคุณแสงระวีเหรอนั่งรถฮอนด้าแจ๊สเหรอ
ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะหาข้อมูลจากใครได้
ว่าหาข้อมูลจากใครได้
ใครล่ะครับ
พี่สิงห์ค่ะ
พี่สิงห์คะ
ผู้กองสิงห์
ผู้กองสิงห์
ถ้าเกิดเขารู้ว่าคุณได้ข้อมูลมาจากใครเนี่ย
ได้ข้อมูลมาจากใคร
คุณเดือดร้อนแน่คุณแสงระวี
มาหน้าคุณแสงระวี
ระหว่างฉันต้องเดือดร้อนกับคนบริสุทธิ์จำนวนมากต้องมาตายเพราะฝีมือคนชั่วเนี่ย
กับคนบริสุทธิ์อารมณ์มาก
ฉันเลือกทางแรกค่ะ
นี่คือทางแรก
ว่าไงนะจ่าตกลงมีสารพิษในโรงงานถูกขโมยออกไปจริงๆเหรอ
คืนนี้เวลาตีสองชม
ครับผู้กอง
โอทาวเดอะ
งั้นแสดงว่าที่กุหลาบแดงเตือนว่ามีการใช้สารเคมีก่อวินาศกรรม
เดอะเรดี้ก๊อป ใช้สารในดีโรงงานระเบิด
ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงสิครับ
จำเป็นเรื่องจริง
เออผู้กองครับ แล้วเราจะเชื่อไอ้คนที่ดีแต่ใส่หน้ากากและไม่กล้าเปิดเผยตัวเองอย่างพวกมันได้เหรอครับ
ผมไม่แน่ใจจริงๆจ้ะ เพราะผมยังเดาจุดประสงค์ที่แน่ชัดของพวกนั้นไม่ได้
ยังเราคือประสงค์แน่ชัดไม่ได้
แต่กุหลาบแดงบอกผมว่ากำลังต่อสู้กับองค์กรที่ชั่วร้ายกลุ่มหนึ่ง
ไอ้กุหลาบแดงบอกว่า
แต่ผมว่าไม่รู้จริงๆว่าองค์กรนี้มีตัวตนที่แท้จริง
ไม่รู้จริงๆว่าองค์กรนี้ตรงตนที่แท้จริงมีตัวตน
หรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ให้ตัวเอง
สร้างสถานการณ์ให้ตัวเอง
ถ้ามันเป็นอย่างที่ผู้กองระแวงอะครับ
ถ้ายังเป็นอย่างที่ผู้กองระแวง
พวกมันจะทำไปเพื่ออะไรครับ
ผมจะยังไม่สรุปอะไรทั้งนั้น จนกว่าผมจะได้ตัวทั้งนักสู้พันข้าวเหนียวและกุหลาบแดงมาสอบสวน
จนจะตนตัวนักสู้เป็นข้าวเหนียว
ที่เขามาหาลูกเนี่ย
นี่ครับตอนต่อไปคุณแสงระวีไปหาใครนี่ไอ้ผู้กองไอ้ไอ้บักเสือสู้คุณแสงระวีครับตอนต่อไป
เพราะว่าเขามีเบาะแสบางอย่าง เกี่ยวกับแผนการที่เป็นอันตรายต่อผู้บริสุทธิ์
ไอ้บักเสือโดนไอ้บักข้าวเหนียวเหรอนักสู้ข้าวเหนียว โดนยิงปืนกับผู้ร้ายชื่อที่บ้านเหรอกับกำลังมาช่วยคุณมาริเหรอ
ฉันคือกุหลาบแดง
คือผู้รับแดง
คนพวกนั้นเขาทำอะไรกันเอง
ทำอะไร
คิดข้าวเขาอยู่เลือดเย็น
มีภาพหลังไอ้บักเสืออยู่ที่เสืออยู่ยิงปืนเหรอกับผู้ร้ายชื่อไอ้สอนเหรอ
ผมดูแลความปลอดภัยให้กับที่นี่ช่วยถอดหน้ากากคุณให้ผมดูหน้าคุณหน่อย
นี่ไอ้ภาพไอ้คุณมาริถูกคนร้ายจับตัวอยู่ที่บ้านร้างเหรอ จะตาม โอเคครับทุกคนแล้วพรุ่งนี้ติดตามตอนต่อไปนะ